ประเด็นแรกค่ะก็คือหนี้สินของสหรัฐกำลังจะพุ่งแตะระดับ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างจริงจังไปทั่วโลกเกี่ยวกับเสถียรภาพทางการเงินระยะยาว และแน่นอนว่าเมื่อค่าบริการชำระหนี้นั้นทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี ย่อมเป็นประเด็นที่น่ากังวลค่ะ เหตุผลที่ สอง ก็คือ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่สงครามการค้า ไปจนถึงมาตรการคว่ำบาตรหลายประเทศ โดยเฉพาะเศรษฐกิจเกิดใหม่หรือ emerging markets ไม่สามารถวางใจพึ่งพาระบบการเงินของสหรัฐได้อีกต่อไป พวกเขาเห็นว่าสหรัฐไม่เพียงแค่ไม่เต็มใจ ที่จะเป็นตัวกลางสร้างสันติภาพในตะวันออกกลางและยูเครน แต่ยังสนับสนุนสงคราม โดยการขายอาวุธให้กับรัฐที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทำให้สหรัฐนั้นกลายเป็นผู้ร่วมก่อสงคราม และแน่นอนว่าประชาคมโลกที่มุ่งเน้นความร่วมมือมากกว่าสงคราม ย่อมจับตาดูเรื่องนี้ เหตุผลที่ สาม เป็นผลมาจากปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมา ในฐานะสกุลเงินสำรองที่มีเสถียรภาพ เรากำลังเห็นความเชื่อมั่นที่ลดลงในเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ